สวัสดีครับ onesixthscale 48 วันนี้นะครับ จะมีฟิกเกอร์ไซส์1:6 จากเกม HALO นะครับ ซึ่งเป็นเกมโปรดของผมนะครับ เล่นตั้งแต่ภาคแรกนะครับ ตั้งแต่ Xbox รุ่นแรกเลยนะครับ โดยจะเป็น ของค่าย 3A นะครับ หรือว่า 30 ครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะหายากแล้วนะฮะ ราคาไปไกลแล้วนะครับ กล่องทำมาสวยงามมากนะครับ เป็นหน้า Master Chief นะครับ ด้านหลังกล่องจะเป็นด้านข้าง แล้วก็ปกกล่องจะเป็นด้านหน้าแบบเต็มๆนะฮะ ถือว่าออกแบบมาดูพรีเมียม สวยงามนะครับ โดยจะเป็น base มาจาก Master Chief ใน HALO ภาค 4 นะครับ ซึ่งผมว่าเป็นภาคนี้เกาะสวยที่สุดแล้วนะ มันมีความดุดัน มี detail รายละเอียดเยอะดี นะครับ โดยเฉพาะตรงหน้าครับ ทีนี้เรามาดูข้างในกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นใบบอกนะครับว่าแบตที่ใส่ในปืนนะครับ จะเป็นแบตขนาดไหนนะครับ เป็น CR2032 จะไซส์เดียวกับพวกแบต รีโมทรถยนต์นะครับ อันนี้ของส่วนหัวครับ เป็น AGI หรือ AG1 ไม่รู้ ไซส์เดียวกับพวก Iron Man Hot Toys ครับ 3 เม็ดนะครับ โอเค ดูจากการลงสีแล้วเนี่ย ก็ดูโอเคนะครับเนี่ย น้ำหนักแอบเบานะครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ดูทรงแล้ว ไม่มีส่วน die-cast นะครับ นี่ครับ ลงสีก็จะออกแนวแบบว่า Battle Damage นิดหน่อยนะครับ มีรอย ผุพังรอยถลอกนะครับ หน้าอกนะครับ โดนยิงมา บิ่นไปนิดนึงนะฮะ ทั้งหมดพลาสติกนะครับ ตรงนี้พุ่มนี่จะเป็นคล้ายๆเป็นยางนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับว่า คือไอ้ตรงข้างในอ่ะมันดูกลุ่มกลวงบอกไม่ถูกนะครับเนี่ย นี่ครับกดไปแล้วมันยุบเลยนะครับ เหมือนกับว่าข้างในไม่มีคนอยู่ครับ เป็น เหมือนข้างในมันโบ๋อะครับ เป็นผ้ายางแล้วข้างในก็มีแค่แกน เหมือนแกนพอให้มันเป็นขยับได้แค่นั้นนะฮะ อันนี้ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เหมือนเป็นชุดเกราะที่แขวนอยู่ไม้แขวนเสื้ออีกทีครับอารมณ์นั้นนะ โอเค การงอขาค่อนข้างจะ กลางๆครับ หลวมนิดหน่อยนะฮะ นี่ครับ ความที่ว่าข้างในมันกวงเนี่ย พอพับปุ๊บเนี่ย ยางมันจะย่นและทุเรศทันทีนะครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยขยับนิดนึงก็ขาก็หล่นลงมาแล้วนะครับ การจัดท่าน่าจะยากพอสมควร เพราะมันไม่อยู่นะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะเหมือนเสียงเหมือนจะแน่นนะ แต่ว่าหลวมครับ พอจับตั้งตรงนี้หล่นลงมาเลยนะฮะ นี่ครับ หนังย่นนะครับ ดูไม่ค่อยสวยครับ ต้องยืนตรงอย่างเดียว ดูทรงแล้วเนี่ย แขนก็ด้วยความที่มันว่ามันติดเกราะครับ มันก็จะพับได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะเนี่ยได้แค่นี้สุดละ แล้วก็ตรงที่เป็นยางก็ย่นๆน่าเกลียดตามอีกเช่นกันนะครับ เนี่ย ดูแล้วรู้นะครับว่าเกราะมันกด ตรงส่วนยางเข้าไปให้มันไปชนกับแกนข้างในมันเลยดูว่าไม่มีแขนอยู่ข้างในนะฮะ อันนี้แอบผิดหวังนิดหน่อยฮะขายก็แพงนะครับ แต่อย่างดีที่การลงสีจะไปได้ครับลงสีสวยมากนะ แขนยกสุดได้ เท่านี้นะครับ แล้วก็นิ้วขยับได้ทุกข้อนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ย มันไม่แถมมือแบบถือปืนมาให้นะ แต่ว่าต้องถือปืนด้วยมือที่มัน ติดมากับตัวนะครับ ซึ่งผมว่าถือยากแน่นอนนะครับ เพราะว่า คือถ้าการที่มันมีมือถือปืนมาให้เปลี่ยนเนี่ย ข้อดีมันคือมันออกแบบมาสำหรับถือปืนเลยนึกออกไหม แต่อันเนี้ย มันต้องมาดัดนิ้วให้มันอยู่ในท่าถือปืน ซึ่งบางทีมันไม่พอดีเว้ย ผมว่าถือปืนมีปัญหาแน่ๆ เดี๋ยวตอนหยิบปืนมาเดี๋ยวลอง ส่วนนี้เป็นเกาะไหล่นะฮะ เป็นแม่เหล็กนะครับผม ก็ snap เข้าไปเลยครับปุ๊บ โอเค ถือว่าแน่นดีนะฮะ ก่อน มันอยู่ตรงนี้จริงเหรอวะ ใช่แหละในเกมก็แบบนี้ โอเค ทีนี้ลองดูว่ายืนได้ไหมเพราะขามันอ่อนเหลือเกินนะครับเนี่ยครับยืนก็ยากนะฮะ เพราะ ข้อต่อค่อนข้างจะอ่อนนะครับไม่รู้ว่ามันเก่าแล้วหรือเปล่านะฮะ แค่จิ้มๆก็ล้มเลยนะครับผมจับนอนไว้ดีกว่า ต่อไปมาดูถาดที่2นะครับ โทษทีนะครับแกะยากนิดหนึ่งติดมาแน่น สักครู่นะครับ สกอตเทปโคตรเหนียว โอเคหลุดแล้ว ปืนให้มา3กระบอกนะครับ แล้วก็มีด1อันนะฮะ ภาคเนี้ย ภาค4ผมคุ้นๆว่ามันเป็นภาคเดียวที่เวลากดท่า CQB แล้วมันจะกลายเป็นเอามีดฟันนะฮะปกติภาคอื่นมันจะเอาสันปืนกระแทกนะฮะ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนบน หมวก ด้านบนนะครับหลังจากใส่ฐานอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้ไปครอบนะครับ โอเค ก็เป็น Master Chief ที่ ปวกเปียกนิดนึงนะฮะ มาดูปืนบ้างดีกว่านะครับ อาวุธนะครับ นอกจากมีดแล้วก็มีปืน3กระบอกที่บอกไปนะครับมาดูกระบอกแรกกันนะครับ ปิดมาอย่างโคตรแน่นเช่นเคยนะครับกลัวเราแกะเล่นสะดวกนะครับ โอเคนี่ก็เป็นอาวุธ standard ของ Master Chief และทหาร UNSC ทั่วไปนะครับคือ Assault Rifle นะครับ ก็ เก่าๆนะครับมีสกรีนบอกจำนวนกระสุนที่เหลืออยู่ให้นะครับ นี่เห็นไหมครับตัวเลขมีอยู่32นัดนะครับเต็มแม็กนะครับ มันมีรอย ประกอบชัดไปหน่อยนะแต่ว่าลงสีโอเคอยู่ แม็กถอดไม่ได้นะครับ ก็ตรง ข้างล่างนี่มันก็ดูมันน่าจะเป็นไฟฉายนะแต่มันทำซะแบบ น่าจะทำเป็นวัสดุใสๆมาสักหน่อยนะให้มันเหมือนหลอดไฟเนี่ยทำเป็นพลาสติกตันๆเลย ถือว่าไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงครับแน่นเหลือเกิน โอเค นี่เป็นเรลกันนะครับ ปืนที่เหนี่ยวนำลูกกระสุนด้วย แม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อาวุธของมนุษย์นะครับ UNSC นะครับจะเห็นตราของ UNSC อยู่นะฮะ โคตรแรงครับจำได้ตอนเล่นในเกมนี้ยิงกันสะใจมากนะเปรี้ยงนะครับ ตรงนี้ก็ตรงปากกระบอกก็ยังทำไม่ค่อยดีเช่นเคยนะครับดูตันๆแล้วก็ไม่มีดีเทล เนี่ย เป็นสองพลาสติกสองซี่มาประกบกันแล้วก็รอยชัดมากนะครับ อย่างดีที่การลงสีมันสวยนะครับก็หยวนๆไปฮะ แล้วยังไงก็ไม่ค่อยเห็นข้างหน้าอยู่แล้ว โอเควันนี้มาที่กระบอกสุดท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเรียกว่า light rifle นะครับ หรือ binary rifle ว่าจำไม่ได้มันหน้าตาคล้ายๆกันนะอันนึงมันจะใหญ่ๆอันนึงมันจะเล็กกว่า น่าจะ light rifle แหละ binary rifle มันน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับเป็นปืนของพวกโปรมิเตียนนะครับ นักรบอารยธรรมโบราณนะครับ เท่มากนะครับคือในเกมเนี่ย scope มันจะลอยอยู่นะครับแล้วก็พอกดเล็งเข้าไปมันก็จะเป็นหน้าจอล้ำๆนะครับเท่ดีนะฮะ นี่ครับ scope มันเป็นชิ้นส่วนใสนะครับจริงๆแล้วในเกมกล้องมันลอยอยู่เลยนะฮะ จะช่วยให้มือแบบว่ามือสั่นแล้วก็ไม่มีผลกับการเล็งนะฮะเจ๋งดีนะครับ ตัวนี้น่าจะเปิดไฟได้นะฮะ เพราะเนี่ยในรูปมันมีบอกไว้เนี่ยว่าถอดออกมา ถอดตรงสันออกมาแล้วก็ใส่แบตนะครับ แต่แน่นเว้ย เนี่ยฮะเดี๋ยวไว้ลองดูนะครับ มันต้องเท่มากแน่ๆ สำหรับ light rifle วันนี้นะครับ จำไม่ผิดเนี่ยความแรงมันพอกับ sniper rifle ของฝั่งมนุษย์เลยนะฮะ สวยงามครับ โอเค ก็ยังหงุดหงิดอยู่กับ body ของมันนะครับ กากสิ้นดีนะครับ ยืนได้นี่ โอเค ลองดูมันสูงเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 37 เซนครับ ก็คือ มันจะใหญ่กว่าพวกฟิกเกอร์1:6ทั่วไปนะครับ เพราะว่า Master Chief เนี่ยตัวจริงก็ตัวใหญ่มากนะครับแกสูง 2 เมตรกว่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทำเป็นสเกล1:6เนี่ยมันก็ตัวใหญ่ขึ้นเป็นธรรมดานะฮะ โอเคอันนี้ผมจะ ลองในสิ่งที่ผมกังวลนะครับ คือการถืออาวุธนะครับ ซึ่งมืออย่างนี้ ไม่ใช่มือที่แบบไว้เปลี่ยนที่มันทำให้เราถืออาวุธโดยเฉพาะเราไว้เปลี่ยนนะฮะมันใช้มือ standard ของมันที่พับนิ้วได้ นะครับเนี่ยฮะ สังเกตว่ามันกำปืนไม่ได้นะครับเนี่ยพับนิ้วสุดแล้วนะ มันเหมือนเป็นการเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งหนีบไม่เฉย และด้วยความที่มันเป็นเกราะๆเนี่ยมันทำให้มันแขนเวลาพับแล้วมันจะติดนู่นติดนี่ ไปหมดนะฮะ พอมือซ้ายมาประคองมือขวาก็จะหลุดนะครับ เล่นแล้วโคตรหงุดหงิดนะฮะ แล้วยืนไม่ได้แล้วก็หล่นนะครับเนี่ย กากชิบหายนะฮะ ขออนุญาตหยาบนะครับ น่าเสียดายนะครับทำมาซะสวยนะครับการลงสีการทำ damage การอะไรนะ แม่งเสือก เรื่องแค่นี้มันไม่น่าพลาดอะฟิกเกอร์ตัวละเกือบหมื่น หรือเป็นหมื่น เนี่ยฮะกำปืนยังไม่ได้เลยแต่ว่าไปยิงใครนะ ทำท่าเล็ง basic ยังไม่ได้นะ เนี่ยมือหลุดตลอดเวลานะครับเพราะแขนมันกะนิ้วมันกำได้ไม่รอบนะ แล้วก็แขนอ่อนปกเปียกนะมันทำให้ถือปืนค้างไว้นะครับมันก็ค่อยๆยกมือเอามือลงนะฮะ Master Chief เป็นคนดีไม่ยิงใครนะครับ ปืนหล่นอย่างเดียว นี่เมื่อกี้คือ Assault Rifle ซึ่งอันเล็กนะครับเนี่ยลองดูไอ้ตัว Light Rifle อันนี้นะฮะ ที่อันใหญ่กว่านะครับลองถือดูนะฮะ โคตรไม่มีลุ้นนะครับบอกเลย เอาแค่กำปืนให้ได้ก่อนยังยากเลยครับ พอนิ้วมันใหญ่แล้วมันพับได้นิดเดียวนะครับ แล้วหลวมด้วยนะครับ ช่างแม่งครับเลิกผมว่าจะเลิกพยายามละลองอีกทีหนึ่ง ไม่มีทางครับ มือมันไม่ออกแบบมาได้เข้ากับปืนเลยฮะ สงสัยได้ยืนถือมีด <laughs> แล้วก็วางปืนพิงเอาไว้ครับเนี่ย ใครเบื่อกดข้ามช่วงนี้ไปเลยก็ได้ครับผมพยายามจะยัดให้ได้ ยังไม่ยอมรับความจริงนะฮะ ลองเปลี่ยน มาถือ railgun ดูนะฮะ railgun เนี่ยโอเคด้ามจับมันอำนวยมันถือได้ง่ายหน่อยนะครับแต่ก็ยังหลุดอยู่ดีนะ โอ้ยช่างแม่งละไม่ ยืนตัวเปล่าเลยแหละ Master Chief โอเคครับสุดท้ายนะครับผมก็ต้องใช้วิธี ถือโดยที่ไม่เอามาเอาขึ้นมาประทับบ่านะครับโดยที่ใช้นิ้ว อันเล็กๆ เกี่ยวเอาไว้นะครับ ก่อนอื่นให้ดู detail ชัดๆกันนะครับเนี่ยครับคือมันทำสวยมากนะถ้าไม่ติดว่ามันออกแบบกากในบางจุดอะอย่างเช่นมืออย่างเช่นโครงในอย่างเงี้ย มันทำให้ความสวยนี่มันถูกกลบไปด้วยความกากครับ เนี่ยต้องถือห้อยๆไว้อย่างนี้ครับปืนก็ต้องพิงไว้กับมืออีกทีนะ โอเคผมลองหรี่ไฟแล้วจะเปิดไฟนะครับไฟที่หัวเนี่ยมันจะเป็นไฟฉายตรงแก้มครับเนี่ยครับไม่มีอะไรมาก คือเหมือนในเกมอะครับ พอหรี่ไฟแล้วไฟมันน้อยเยอะนิดนึงนะโทษทีโอเคแล้วนี่ก็คือ light rifle ที่เปิดไฟแล้วนะครับ เท่ดีครับอันนี้ เหมือนในเกมเลยนะครับ ลำแสงสว่างทั่วถึงทั้งหลอดปืนดีนะครับ แล้วข้อเสียจุดหนึ่งครับคือไอ้ตรงจุดที่ไว้ติดปืนด้านหลังที่มันเป็นแม่เหล็กครับแม่เหล็กมันเบามากครับนี่ผมแค่เอานิ้วเขี่ยเนี่ยปืนก็หล่นแล้วนะครับ ถ้าเป็นสนามรบนี่คือแค่ก้าวขาก็หล่นแล้วอะเพราะมันติดไม่แน่นเลยฮะ น่าเสียดายจริงครับผม ทำมาซะสวยนะฮะ จริงๆทำมือให้เปลี่ยนนะดีสุดครับมือสำหรับกำปืนนะ เนี่ยยกปืนจะไม่ไหวเลยจะไปสู้ใครได้ครับ โอเคเดี๋ยวลองมาเทียบไซส์เดี๋ยวครับตัวนี้ข้อดีข้อหนึ่งคือตัวมันใหญ่นะฮะ โอเคครับเนี่ยครับผมลองเทียบกับMedicom Toy นะครับ Kamen Rider 1นะครับ1:6แล้วก็ Master Chief C0 1:6แล้วก็ Thanos Hot Toy 1:6นะครับสังเกตว่าสเกลมันจะต่างกันแบบโหดมากนะครับเพราะว่า Kamen Rider 1เนี่ย น่าจะสูงประมาณ180สมมติเนี่ย Master Chief สูง218 220 Thanos มันสูงประมาณ2เมตรครึ่งนะครับก็ประมาณนี้ฮะก็ถือว่าสเกลทำมาได้ดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Master Chief 1:6นะครับค่าย 3A นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไม่มีอะไรเจ๋งๆจะมาอวดกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ